บอกจุดธูปบอกปู่ย่าบ่
เอาเอาอีหลาบอกปู่ย่าได้เลยให้
โอ้ จุด
อ่า
ถือเลขเด้อขอเพิ่
ธูปบอกปู่ย่า
เอาสาธุเอาสาธุเอา
นขอพร
สาธ
สาธ
อีหลา
ุ
ุ
เออขอให้ถูกปู่ย่านะ
โอ้
สาธุเอา
เอาเอาไว้ใส่บาทนี่
เอาสาธุ
ไว้แล้วเอาไว้แล้ว
เออ สาธุ
เอาบาทนี่
ปู่ปู่จะพาทำนิ้วมือปู่จะพาทำนิ้วมือดิทีเนี้ย
เออเดี๋ยวปู่จะให้ตัวไหน
อ่ะ หันมาทางนี้ดูหนู
โอ้ยสาธุบ่ทันได้แล้วอยู่
สาธุ สาธุดิสาธุดิเนี่ย
สาธุบ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้สาธุพันแล้ว
เอาเอาเอาวางไว้ทีนี้วางไว้
อ่ะ เอาวางไว้ชุ อ่ะเอาวางไว้
เฮ็ดได้อยู่ว่าเฮ็ดได้อยู่ว่า
เออเอาวางไว้ มาที่นี่หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน
เออเก็บก่อน
อ่าเก็บทีนี้ทำมืออ่ะทำทำทำมือบอกโอ้สาธุ
อ่ะ ทำมือทำมือให้หน่อยสาธุ
โอ้ยไหวุ
สาธ อ่ะมาแล้วเอากราบ
เอา ขังไถเด้อพี่น้องบัดนี้มา
เอาทำมือทำมือ
เป็นไม่หน่อย
เอาเอาทำมือทำมือ เฮ้ย อิหยังนั่น เลขยังระบาดเนี่ยเอาเอาโอ้นี่
อืม
นี่
อืม
สอง
เอาละ
ถ้าบอก สองสองอย่างคิดว่าเอา ตอบว่าสอง
ห้าสอง
ห้า
ห้าสอง
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดมือดีๆเบิ่งนี่
ผมจิตก
มันสิตกลูกลงมาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแต่สองนิ้วเพิ่นอยู่นี่
เอาเนี่ย
สองสองนิ้วอีกแล้ว
สองนิ้วสิเดีย
เออ
โอ้สองอย่างสองอย่างสองอย่าง
โอ้ถ้าผิดซะเนาะ
เอาไปเอาไป
เอา ตกลงเป็นตัวใดเนี่ย
ได้ เอา
เอาเอาทำไมเออนี่ทำไมเอาทำไมเอา
เอาเอาทำไมเออเอาทำใหม่เขานั่งเขาหาที่
นี่ นี่เพิ่นหาหมองนั่งได้แล้ว
เออ นี่เอา
นี่นี่เอามา
เอาทำยังไงอีก ทำไงต่อครับเอายกขึ้นมา
ไหนไหนทำมือก่อน เออ
ยกขึ้นมา
สิบนิ้วไหม
ยกขึ้นมา
มันหานิ้วนั่นบ่เป็นมันหานิ้ว
ตีเป็นตัวใดล่ะบัดนี้
เออเออ
โป้ไปก่อน
ห้าแล้วอ๋อตีเป็นหาไปก่อนละ
เริ่มเริ่มสองนิ้วเริ่มเริ่มมันเฮ็ดสองนิ้ว
เออเอาเอาเอาบาดนี่เอา
เดี๋ยว
โอ้ทัวเพิ่นสิเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาเอาไหมเอาไหมเมื่อกี้เนี่ยโอ้บ่ทัน
บ่ทัน
ว่าจะเอาที่เหมือจะได้ไปเถอะสองนิ้ว
บ่ได้ที่เผื่อวะ
เพิ่นยามเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเองเฮาบอก
มันเฮ็ดเองยังว่ามันเฮ็ดเอง
อืมเฮ็ดเอง
บอกเฮ็ดเพิ่นก็บ่เฮ็ด
ของมัน มันบ่เฮ็ดเออมันเฮ็ดนั่นสิขึ้นมาเฮ็ดท้าใจผุ่นสิขึ้นมาเฮ็ดทั้งเขียว
เออ เอาเอาเอาไหมเอา เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งให้ได้ละเพราะ
แต่ว่า
เออ
ว่างวดบ่หันเพิ่นให้ เพิ่นยกมือหานิ้วกับกำกำปั้นงวด
อืม
เฮ็ด
ที่แล้ว
โอ้หามองเตี้ย
แล้วหลัน
เออนี่นี่คือเก่าอีก
เออเอาเอาหามองให้แล้ว
เอาเดี๋ยวเอาตัวไหนเอาบอกดีๆบอกดีๆ
หามองไหมเอาหามองแล้ว
บอกดีๆเอา
เอา
หาคือเก่า นั่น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 
มีหาคือเก่าคนนี้หาคือเก่าถ้ายงยกแบบนี้คือหา
เออ
หาหาหยัง
หาอะไรพรีเมียม
เอาอันนี้อย่ามาไว้เอาหาอะไรยกนิ้วอีกหน่อย
พรีเมียมหาอะไร
เอาเกี่ยวมาเนี่ยอ่ะยกนิ้วก่อน หายัง
ยกนิ้วขึ้นยกนิ้วขึ้น
โอ้น้องกินยาห้าอะไรห้าอะไร
อืม
อืม
ห้าอะไร ห้าอะไร
เลย
แล้วเลยบาด
จับตัวนั้นหมุนมา
ฮะน้องพรีเมียม
นั่น
เลขจะออกตัวไหน
นั่น
เอาบาดเนี่ยเอาเพิ่นสิฮู้เรื่องบ่บาดนี่
มาหมุนมา หมุนทางนี้หมุนมาทางนี้
เอาตามภาษาเพิ่นเด้อพี่น้อง
เอา ตัวไหน
ไหนตัวไหนเลขออกตัวไหนลูก
จะนั่งเดี๋ยวที่นี่โอ้เจ้าแม่เจ้าแม่เราจะนั่งแล้ว
โอ้เอา
หมุนมาเถอะเนาะหมุนมาเถอะเนาะ
เอาเก้าอี้นั่งเอานั่งเก้าอี้
เอาตัวไหนเลขจะออกตัวไหน
ไม่ใช่นะปล่อยเป็นธรรมชาติเด้ปล่อยเป็นธรรมชาติเด้
เอาบาดนี่ เอาแล้วแต่เพิ่นสิหมุนให้เบิ่งเด้อบาดนี่
ธรรมชาติเออเสียธรรมชาติ
เพิ่นไปถือเอากระดาษนี่มาแต่ไสนี่
นะตัวนี้เหรอ
เอาจะให้ดูไหมนี่
จะให้ไหม
ออกตัวไหนลูกทำมือให้ดูหน่อยเหมือนงวดที่แล้วห้าศูนย์น่ะ
ทำมือทำมือให้ดูหน่อย ทำมือให้ดูหน่อยว่ามันจะออกตัวไหน
ทำทำแบบมันห้าศูนย์นะทำทำมือหน่อยสิ
ทำมือให้หน่อย มันจะออกตัวไหน
ทำมือให้หน่อย
อ่ะทำมือให้หน่อยจะออกตัวไหนวันนี้
เอาจะทำไหมยกแต่กระดาษนี่ให้
วันนี้ออกตัวไหน
ยกแต่กระดาษ
เบิ่งอยู่นี่
วันนี้มันจะออกตัวไหนวะ ครั้งนี้จะออกตัวไหนนะ
เอาไม่อย่างนั้น
โอ้ตัวนั้น
นะยกกระดาษให้เบิ่งไม่ได้ยกกลับหัวอีกบ่เนี่ยเอา
ยกแต่ตัวนี้นะเอา
กลับหัวกลับเอาตัวนั้นกลับหัว
กลับเอาตีตี เอาเอาตัวนี้ละ
ตัวไหน
หนีมาแล้ว
อยากให้เฮ็ดมือแบบงวดบังหันไหมเอาอีหลาเฮ็ดบ่
อ๋อเขาจะชี้บอกเขาจะชี้บอก
เอาเอาชี้นะเอาชี้หน่อย
เอาชี้ชี้
เขาจะชี้ตัวไหนเขา
ชี้หน่อย
เอาชี้บอกก็ได้เอา
จะออกโอ้
ชี้ตัวไหนอ่าชี้โอ
ชี้ เอ
โอ้เป๊ะ
อ้ เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งชี้ตัวนี้นะครับ
เอา ชี้ตัวไหน
อืม
ตัวเดียว
ตัวไหนอู้
เอาชี้อีกชี้อีกตัวไหนครับ
ชี้ตัวไหนจะออกมั่นใจมั่นใจตัวไหน
ชี้ชี้
ตัวไหนครับ
ตัวไหนนะเลขจะออกวันนี้ตัวไหนนะ
เอา
ตัวไหนน้องพรีเมียมตัวไหน
สี่สี่ชั้นบนหรอวะ
ชี้ตัวไหนครับเอาชี้อีกที
เพิ่นสิชี้บ่น่ะ เอาละ
เอาทีเดียว
เขาจะบอกเลขเขาจะทำมือทีนี้เขาจะทำมือ
เอาละเฮ็ดหยัง เพิ่นบอกเทื่อเดียวแล้ววะ
เทีเดียวเทีเดียว
เออ
เดี๋ยวจบได้บ่ล่ะ
เก้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
เป็นชี้เก้าหนึ่งเนาะ
เออเพิ่นชี้เก้าหนึ่งเอา
ใช่เขาเรียกว่าจะออก ผมว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดนาวคุณ
เอา
เขาจะยกมือเดี๋ยวเขาก็ยกมือเขาจะยกมือบอกเขาจะนั่งแล้ว
เพิ่นก็สิเล่นเพิ่นสิยกมือบอกคืองวดบ่หันบ่ซั่นเด้
เฮ็ดเขาจะเฮ็ดของเขาเองของเขาเอง
งวดบางหันพันยกห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เขาเฮ็ดธรรมชาติของเขามาก่อน
ยกหานิ้วแล้วยกกำมือน่ะ
เลขออกเขาจะจับถูกมาจากอันก็เอาตามนั้นละ
เอา
อ่ะล่ะจับถูกเบิ้งเลขจะออกตัวแล้วนับถูกให้แม่เบิ้งเอาถูกเลี้ยงกันขึ้นเอาถูกเลี้ยงกันขึ้นเบิ้งว่าเลขจะออกอย่างอันเอาถูกแล้วเบิ้งมานี่นับถูกเบิ้ง
<laughs> เอา
เลขมันออกตัวไหน
เลขหยัง บ่เหลียวเบิ่งกล้องแล้วบัดนี้ เอาไป สอง
สอง
เอาสองหยังสองหยัง
โอ้
สองหยังสองแล้วสองหยังจับถูกมาอีก
จับมา
อันนี้ก็สิ
นั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วแล้ว
อะไรเอาเอายกแล้วยกแล้ว
ยกมือแล้วยกมือแล้วเอาเอาเอาอีหลาเอาไหมลูก
เอา ไหนไหนยกหน่อยยกหน่อย
โอ้เขาเร็ว
เออ
สิบ
เอา
สิบ
สองหยังสองหยัง
เอา น้องพรีเมียมน้องอะไรยกได้อีก ยกขึ้นมา
ยกสิบนิ้วเลย เอา
เอาเอาหยิบมาทีนี้
บังหันเพิ่นหยิบไปสอง
วันนี้ยิบสองอันนี้ยิบสี่
จะ
หยิบมาสี่ติบัดนี้
หยิบอันนี้หยิบสอง
เออสี่อันนี้สองอันแรกสองอันนี้สี่
อันนี้สอง
สี่
เป็น
อันนี้
มันมัน
สองสี่
สี่เนาะ
มันติดกันอันนี้มันติดกันบ่
อันนี้สี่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 
สี่
สี่มันหยิบอันแรกสอง
เอา
โอ้สี่
เอามาให้ก่อนแล้วก็หยิบอันนี้สี่
สองสี่
สองสี่
สอง สี่
สี่
นะครับ
อ้าว มาอีกแล้วสอง
หือ
อ่า
สองสี่สอง
เอา
เลขสามตัวสองสี่สอง
อ่า
สอง
หยิบทูบหยิบทูบให้ อันที่แรกสองก้าน
สองสองสี่สอง
อืม
อันนี้สี่แล้วก็สองเนาะโอเค
ใช่
เออ แต่ว่าเลขเพิ่นสี่บอกนี่
เอาละ เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเด้อ
เก้าหนึ่งเด้ออัน
เก้าหนึ่ง
เอา
นี้เลขสามตัวได้นี่
แต่เฮ็ดมือบอกนี่สิบนิ้วพุ่นเด้
สองสี่
อ่าสองสี่สองนะครับพี่น้องมันหยิบมาให้แล้ว
สองสี่สอง บ่แม่นอาจ
ถูกไหมครับ
เอา
พรีเมียม
บ่แม่นอาจที่เขาสีเฮ็ดมือบ่ถนัดเฮ็ดเจ้า
น้องพรีเมียมถูกไหม
เนาะ
เฮ็ดบ่เป็น
ครับ
เออเอา
น้องให้เขาเฮ็ดเฮ็ดมือเอาเอาได้แล้วเอาทำมือให้ตาหน่อย
เออเอาเอาเอาตามนั้นละเอา
อืม
เก้าหนึ่ง
กับ
แล้วก็สองสี่สอง
สองสี่สอง
อ่าโอเค
ลาวมือแรงเด้อ
น้องพรีเมียม
เก้าหนึ่งกับสองสี่สองเนาะ
ใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
โอเคไหม
อะไรไหม
เลขออกตัวไหนเลขออกตัวไหน
อะไรนะครับ
เพิ่นว่าหยัง
มันบอกเลขที่ว่านั่น
มาเลยก็ลูก
เลขออกตัวไหนลูก
เพิ่นว่าก็บังหัน
มานะ พรีเมียม
เลขออกตัวไหน
เอาละ
มาตัวเดียวนะ
ตัวไหนลูก
ตัวไหน
ตัวไหน สองสี่สองกับเก้าหนึ่งถูกไหมครับ วงถูก ถูกไหมครับ
ถูกค่อยแท้
พรีเมียมทำมือหน่อยสิ
ทำมือหน่อยอู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่
ทำมือเหมือนเดิมหน่อยแล้ว
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วล่ะ
เนี่ย พี่เนี่ย
เอาจะไปเซาซีเพิ่นเนาะพอละ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าไปเซาซีเด็ก <laughs> เพิ่นบอกแล้วก็แล้วเท่านั้นละเอาเอาตามนั้นเด้อพี่น้องสองสี่สองแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับสองสี่สองแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะบางทีเพิ่นเล่นตามภาษาเพิ่นจังซี่แหละแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
เพิ่นเอาไว้คืนนี่ล่ะเพิ่นหยิบออกเพิ่นเอาไว้คืนนี่ล่ะทูบอ่ะ
ที่สำคัญนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตัวไหน